ใช่ครั้งแรกครับผมก่อไฟ
โอ้ไฟมีแล้วนี่หว่า
ผมก่อไฟมาเป็นร้อยรอบละเดี๋ยว
ไฟมีแล้วนี่ใครก่อได้อย่างนี้
เออใครๆก็ก่อได้
ถ้าก่อใหม่ก็น่ายากอยู่
โอ้ง่ายๆคุณ
เดี๋ยว เอาดิ
ก่อไฟไม่ใช่เรื่องยากเลยจริงๆว่า
เดี๋ยว เนอะ
แค่ก่อไฟเอง
โม
ไม่รู้เว้ย
ดูก่อไฟครั้งแรก
ไม่ครั้งแรกครับ
ดูครั้งแรกไง
ผมก่อเป็นร้อยครั้งแล้วอยู่บ้าน
เดี๋ยว
ยาวเหรอ ก่อไงนะ
รู้แล้วจะกินกาแฟเปล่าวันนี้
ไม่ได้กินหรอกผมว่า อืม มาเลยมา ไอเต็ม ก่อไฟง่าย
โอ้ยพี่ต้นนี่
ๆใครๆก็ทำได้
มาเจอ ไอ้บังกล้องเดี๋ยวโดน
โอ้บางกล้องโอ
โอ้้
โอ้พระเอกเนี่ยไม่ได้เกิดเลยพระเอกเนี่ย
หายแล้ว พอแล้วเยอะ
อ้าวโอ้เดี๋ยว
เลี้ยงเหรอ เลี้ยงเหรอ
อ๋อเอาเลย
นะ
เอาดิ
อ๋อเอาปัง10 บาทเลี้ยง
ผมไม่ได้จ่าย
นะ
ไม่รู้แต่คุณเอาดิ
เลี้ยง จ่ายจริงนะ
เออคุณเอาดิ
เออจริงเออจริง10 บาทนะ
คุณเอาดิ
เออโอ้แต่เลย
<laughs> ผมบอกแล้ว
ปัง10 บาท ชอบคนเลี้ยงเลย โอ้ยไม่ได้กินแน่วันนี้
กินได้กินดิคุณโหนดูถูกแล้วเราอ่ะ
นะ
มันใช่ปะ มันใช่ปะแบบนี้
รู้แหละ
อ้าว ผมว่าไม่ได้กินแล้วล่ะ
เอาหาซองไฟมา
กาแฟ อย่าดูถูกดิ
โอ้ ว่า
ดูถูกแล้วเราอ่ะ
จะโร โอเคหาซองกาแฟเอิ้
เข้าแล้ว
ว่าแล้วว่าไม่ได้กินเลย
ไปกินดิ
โอ้วันนี้มาเร็วเนาะ
ดูถูกอ่ะ
เกือบไม่ได้กินแล้วนี่ เดี๋ยวจะมาซ่าคนนี้จับแล้ว
มาคุณผมเองผมเอง
โอ้โหจะนิ่มมากเลย
ล่อไปเนี่ยนี่
ใช่อย่างนั้นแหละ ตอนนั้นผมก็จะทำอย่างนั้นแหละ
เจ้ายังไงที่มีป้ายดิ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเถอะ
ติดป้ายข้างหน้าเป็นเบอร์โทร
ทำอะไรกัน
แต่บอกจะกินกาแฟ
สนใจอยากเหมาอยากหยังก็
แต่จะกินกาแฟ
โทรไป
เอานั่งไงกินไอติมเลยจะกินกาแฟอีก
กาแฟต่างหากไอติมต่างหาก
ผสมกันอร่อยจะตายเรา
อย่าเอ๊ะอย่ามาติดแล้วอย่าขยับนะ ไม่ต้องหายใจ
ได้
ตอนนี้ก็เดี๋ยว เห็นพี่บ่าวไม่ได้พกตังค์มาสักบาทเลยบอก
ไม่ได้พกมันมีพกอะไร
ฮะ
ไม่มีให้พก
ไม่มีให้พก
แล้วจะเอามาตั้งทำอะไร
ไอติมกัญชาบ่
ไม่ได้กัญชา เฮ้ย มันทุกต้นไม้เลย
อันนี้พี่บ่าวเอาบ่
ไม่
เอาพี่บ่าวก่อนเลย
ตัดก่อนก่อนเลย
ไม่รู้ได้ละ
เรื่อง
ไม่รู้
อืม
เอาขนมปังดูนะครับ
อืม
ไหนอ่ะคุณไหนคุณบอกมาติดอ่ะฮะคุณหลอกดาวแล้วเนี่ย
ต่อเลย เอา
โอ้เมื่อวานวันอาทิตย์ไม่ได้มาเนาะ
สองไฟมาสองไฟ
ที่ก็หยุดบ่
เรากาแฟอีกแล้ว
อืม
วันนี้ไม่หยุด
เอาเพิ่นไม่ได้มาเด็กนักเรียนเพิ่นเขาไม่ได้ไปโรงเรียน
อื
เฮ
ม้
อะไรเนี่ย
ก็กินไอติมกัน
ใจเล่นเนี่ย
แซ่บเลย
มันใช่เหรอเนี่ย
บอก มันจะไม่
อืมเนี่ย อืม อืม
ใครจะกินกาแฟกินกาแฟทั้งวันเลย
อืม
โอ้มีอยู่คนเดียวนี่แหละ
สารไม่สมควรละกาแฟอ่ะพื้นที่ล่ะ
อืม นี่
เอาที่นับวันนี้นับไม่ดับมา5 รอบแล้ว กินกาแฟพี่น้อง เมื่อวานกินเอ็มร้อย
เออ
เสื้อหนาในกาแฟอย่าเอามาไว้อยู่นี่
เขาจะเอา
โยนไปโยนไปโยนไป อืม
เอิร์ธนี่มาเอานี่เอิร์ธ
เอาดิโห เอาดิ
ของหนูเอาถ้วยเด้อ
อืม หาไม้ใส่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาไม้เนี่ย
ง่าย
เสร็จอ่ะ
ง่าย
1 2 3
นี่มันไม้หรือหินนะ
5
เดี๋ยวไม้ไม้เอาดินน่ะ
กี่คนหก
ดินเหรอ
อืม
ดูพวกเจ้าก็สี่แล้วเนาะ
ก่อไฟง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับทุกคน จริงๆมันไม่ได้ยากหรอกผมแค่แสดงให้ทุกคนดูนั่นแหละ
อืม
โดเรื่องก่อไม่เป็นนะ
อืม
เราจะก่อไฟ จะต้มน้ำกินกาแฟ
อืม
กาแฟไม่มืดเลย
น้ำรับมันขึ้นคอยสองห้อมว่าเลย
ไม่กิน2-3 ทีนี่พอได้อยู่
อืม
นี่ก็พากันต้มกินดีวะนี่นู่นไง
โอ้นี่ กาแฟ
พี่กษัตริย์มันเทใส่แก้วรอแล้วหนุนน้ำยังไม่เดือดเลย
5-6 ที
อืม
กินกาแฟ5-6 ซอง ใช่คนหรือเปล่า
ปีศาจ
กลัวจะไม่หลับไม่นอน
อืม
โอ้
ถ้ากินตอนนี้ ตอนดึก
เออไม่ยอม เออทุกอย่าง
ตอนนี้แต่มันไม่ออกผลนะ
อืมติดเฉยว่ะ
เราต้องกินประมาณ 5-6 ทุ่มถึงจะได้ผล เพราะว่านี่ ยกโครงมุงหลังคาก็เที่ยวจะกินเอ็มร้อยเป็น 10 ขวดเลยขวดเดียว
อืม ไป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  อืม
มันดีเกินไปคนที่บอกกูกินเยอะ
ติดชัวร์เนี่ยอย่าปอน
หนึ่งเรื่อง
อืม
ให้ไฟมันเผาไง
สองมันบีบหัวใจ เขาก็เตรียมข้ามตลาดข้าม
โอเค
โอเค
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นไง
โอเคนะครับผมครับ
ไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่เพราะผมก็ไม่ใช่เพราะใครแล้วโด
ถ้าลุงไม่ช่วยก็ไม่ติดเรา
ไม่จริงอ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมบ๊ายบายครับ